สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายของ PES 2021 แล้วนะครับ ตลอดเกือบ 1 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ ภาคนี้สนุกหรือเปล่าครับสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่น หรือว่าเป็นหน้าเก่านะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย คลิปนี้ก็เช่นเคยครับ เรารวบรวมลูกยิงเหนือเหนือสวยๆ และจังหวะฮาฮารวมไปในคลิปเดียวไปเลยฮะปนอารมณ์กันไปเลยนะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับผมที่ทุกคนได้ส่งกันเข้ามานะฮะจะเป็นของใครบ้างจะฮาแค่ไหนจะเหนือแค่ไหนจะสวยแค่ไหนนะครับ ไปรับชมพร้อมๆกันเลย มีของใครบ้าง คลิปแรกนะครับ ขอบคุณคลิปจากคุณเมวิสนะฮะ เมสซี่ผมยาวหลุดเดี่ยวมาแล้วใช้ลูกเตะล่องหนครับ ประตูงง <laughs> อยู่ดีๆ มันก็ลุกไม่ขึ้นครับ ดูฮะ ยึกยักยึกยักแล้วปล่อยบอลลอดขาเข้าประตูไป ลูกต่อมาครับ เป็นจังหวะเปิดของเดียโก้ฟอร์ลัน เปิดแล้ว ลุดกุลิตครับ ตอร์ปิโดบก สะบัดหัวและทรงผมอันสุดเท่ของเขา โดน บอลเข้าประตูไปฮะโอ้โห ทุ่มเทสุดๆ นี่หม่งหรือว่าสะดุดล้มครับ ลูกต่อมาคาริมเบนเซม่าโอ้โห เป็น scorpion kick นะครับ ตอกส้นหวังผลเกียร์2ครับ อัลฟอนโซเดวิสเปิดด้วยเท้าซ้ายมาแล้วเบนเซม่าเลยจังหวะมาแล้วก็ scorpion kick เลยครับ ขอบคุณคลิปสวยๆนะครับ จังหวะต่อมาแรดฟอร์ดอ้าวคืออะไรอ้าวไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวเข้าเปล่าเข้าเปล่าบอลย้อยๆ น่าจะเข้าแล้วครับ แบบนี้ goal scorer <laughs> ดูมุมนี้เหมือนใช้ก้นยิงนะครับ <laughs> ลูกต่อมาซัดไกลแล้วฉลับบอลย้อยข้ามหัวประตูเข้าไปครับ แคปชั่นของเขาคือลูกยิงของธีรทรแต่ว่าดูทรงนี้ไม่น่าจะใช่ธีรทรแล้วครับ <laughs> ดูจากมุมนี้ แต่เท้าซ้ายเหมือนกันครับ นัดฉลองแชมป์เจลีกชนะ FC โตเกียว เฟอร์นันโดตอเรส โอ้ย เฮ้ย วิชากังฟู เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ตอเรสมี skill อะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้โห สุดยอด กังฟูคิกครับ <laughs> เราไม่ค่อยเห็นจังหวะแบบนี้ในเกมนี้นะ ดูครับ โอ้โห
Everybody was kung fu fighting.
กังฟู fighting <laughs> ลูกนี้เปิดจากทางด้านซ้ายมงวืดแล้วประตูเขียวโอ้โห จุกครับ โรเบโตคาร์ลอส จุกเลยครับ เรื่องจริงนี่ต้องพักไม่ต่ำกว่า 6 เดือนนะครับ ตูมเต็มเต็ม แล้วโชคร้ายคือบอลกระดอนเข้าประตูตัวเองด้วยครับ สุดๆครับโอ้โหทำตำนานกับผมแบบนี้ได้ยังไง <laughs> เมสันเมาปั่นลูกนี้ประตูยืนมองทื่อๆเลย งงครับประตูขยับไปทางขวา แต่บอลซ้าย เสียบใต้คานครับเมสันเมา จู่โจมทางกาบขวาแล้วเปิดขึ้นมามง บอลกระดอนครับมงหน้าอกแล้วโดนหลังเข้าประตูไปครับลุงลุม ท่ายากจริงๆดีดอีกแล้วแล้วมงเช็ด อีกคนนึงจะมงอีกคนนึงจะเข้าไปติดเคลียร์ครับ เป็นเครดิตของแรดฟอร์ดโอ้โหบูโน่ดูบูโน่ดีดฮะ อย่างเทพเลยดีดจ่ายนะครับ super assist แล้วโอ้โหอีกคนนึงจะตีลังกาเคลียร์ครับ กิสมันครับส้มหล่นกิสมันล่อเป้าโอ้โหประตูงงฮะนอยเออร์ล้มบอล <laughs> จริงจริงอันนี้จริงฮะ งงครับบัวเต็งพักอกโดนมือด้วยนะนั่น แล้วกิสมันขโมยมาครับนอยเออร์วิ่งออกนอกสนามครับประตูอยู่ทางนี้วิ่งไปทางนู้นเฉยเลย ดูเหลี่ยมของเซนเตอร์ <laughs> เบียดว่าวครับแล้วยิงติดบล็อกฉลับบอลย้อยเข้าประตูไปแต่ที่ขำคือขำ น่าจะเป็นเดลิกนะทรงดูแล้วน่าจะเป็นเดลิกนะครับดูว่าเบียดมาเต็มที่เลยเบียดว่าว <laughs> หลุดครับเอ็มบัปเป้แล้วยิงฉลับบาวเออร์บอลย้อยเข้าประตูไป พอสโคฟรีคิกครับปั่น หายเลยฮะหายเลยหน้าแหกด้วยครับนอยเออร์ โอ้โหยิงดีมากครับพอสโค หน้าหงายจริง แล้วยังไงครับหลุดมาโอ้ยรวบขาครับบอลกิ้งเข้าประตูไป มานีเดียวพี่ยิงเองอ๋อมานี่เดี๋ยวพี่ยิงเองโอ้โหผมเลือกใช้ฟอนต์ที่อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ <laughs> มานี่เดี๋ยวพี่ยิงเองอ่านว่ามานีเฉยเลยแล้วปั่นลูกนี้ ตัวเฝ้าเสา โรเบโตคาร์ลอสอีกแล้วใช่ไหมหรือลูกชอ โรเบโตคาร์ลอสอีกแล้วครับ ฟรีคิกของแรดฟอร์ดคาร์ลอสเฝ้าเสาอยู่บอลสายครับสายด้วยโอ้โหติดบ้องหูแล้วจับหู <laughs> สลาตันฮะสลานาลิโออีโบโอ้โหชื่อเขาผมอ่าน อะไรเนี่ยสลานาซาลิโออิบาดินโยครับดูคึงแล้วโยกกระโดดหลบแล้วผลักด้วยแล้วยิงยัดครับ ลูกเตะมุมครับเควินเดบอยปั่นเข้าไปแล้วเป็นเจตโดครับ CR7 กระโดดตีลังกาฟาดเข้าไปเจตโดถล่มวังมังกรเกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> โอ้หน้าหงายเต็มหน้าเลยประตู โอ้โห ทุ่มเทสุดๆครับโมซาร่าพักแล้วยิงติดเซฟครับแล้วยังไงดีดเข้ามาแล้วขออีกทีหนึ่งดีโอ้โห ดูซาร่ายิงเต็มข้อเลยครับติดเซฟจังหวะแรกแล้วฟีมิโน่เก็บได้ดีด ต้องชมคนดีดครับ โอ้โหแล้วจับนิดนึงยิงเต็มๆเลยครับเผาขนไม่เหลือสิครับ เดวิดเบคแฮมครับ โอ้โหยิงฉลับ หลอกจะยิงปั่นนะยิงปั่นแล้วฉลับประตูหลงทางครับน่าสงสารโกเขานะครับ เบคแฮมครับ ผิดทางเลย ซัวเรสส่งย้อนมาแล้วตุ้ม เดวิดเบคแฮม ยิงครึ่งสนามมันเข้าได้ไง ดูฮะ โอ้โหตูมยิงยัดเข้าไปเลยครับเบคแฮม บอลแรงด้วยนะครับแล้วน่าจะติดสายด้วยเหยาะครับบานาน่าชูดปั่นก้อย <laughs> ยิงให้หนักประตูจะได้เผลอฮะ โอ้โหลูกยิงในตำนานครับโรเบโตคาร์ลอส banana kick ครับ banana shoot โอ้กดด้วยซ้ายกับประตูโอลิเวอร์คานนะครับ ลูกเตะมุมเบคแฮมเปิดโอ้เปิดไปไหนแล้วเฮ้ย เข้าเฉยเลย ลูกเตะมุมดูฮะเปิดเหมือนจะเสียเปิดไปไหนไม่รู้แล้วตีลังกาฟาดลูกนี้ครับโรนัลดินโญ่ฟาดย้อนกลับมาโอ้โหเหนือจริงๆ เหนือจริง โอ้โหลูมินิเก้มงแล้วดีดกระโดดถีบครับโอ้โหเทพโหดกระโดดยิง กระโดดถีบดูโอ้โหไม่ไว้หน้าเลยหยามกันสุดๆครับลูกยิงแบบนี้ เอ็มบัปเป้ครับคาฟูเปิดคอสเข้ามาตีลังกาฟาด หน้าหงายเลยประตู ดูครับแสกหน้า โอ้โหจักรยานพื้นมันธรรมดาต้องจักรยานอากาศแล้วกันครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ลูกนี้กองหลังพลาดแล้วครับฟานไดใช่ไหมนั่นแล้วยิง นิ้วก้อยแทบหัก ปั่นก้อยนะฮะ เบอร์แคมป์ครับ เอาไปเต็มๆเลย แล้วยิงชนเสาชนก้น <laughs> เข้าไหมเคลียร์ชนอีกทีหนึ่งโอ้โห โคตรสวยครับ <laughs> จังหวะแรกนะครับโรนัลโดยิงตูมชนเสากระเด็นชนล่องก้น <laughs> บอลค่อยๆย้อนยิงติดกล่องดวงใจอีกทีหนึ่งดีไม่จุกอ่ะ เอาให้ดีเอาว้าวครับ <laughs> ยิงอีกทีหนึ่งโอ้โห โอ้โหสงสารประตูจริงๆครับ ดูครับบอลมัน โดนเพื่อนร่วมทีมแล้วย้อยๆตูมเรื่องจริงเตะเสาหักไปแล้วนะ ขาหักไปแล้วเตะเสาแบบนั้นเดวิดเบคแฮมครับเลี้ยงมาเข้ามุมขวาแล้วปั่นโค้ง ปั่นโค้งของป่าเบคนะครับโอ้โหเรียกป่าเลยใช่ไหมผมยังเรียกพี่อยู่เลยพี่เบคเนี่ยเรียกป่าเบคเลยเหรอ มาฮะเบคแฮมไม่ใช่เมสซี่มาทุกคลิปครับปั่น หลอกมาขวาเข้าซ้ายครับขอบคุณคลิปจากคุณวัวงามนะครับมาขวาล็อกกลับซ้ายแล้วปั่นเลียดๆครับเมสซี่ผมยาว ต่อไป จังหวะนี้ฟรีคิกเล่นเร็วแล้วซัดเลยประตูออกมาไกลครับเสร็จเลยฮะ เหมือนออกมาเล่นบอลนะแล้วก็ได้ฟรีคิกแล้วเล่นเลยครับใช้มือรับไม่ได้ด้วยนะนั่นนอยเออร์หรือเปล่า ลูกต่อมาครับ จังหวะนี้เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับ ตอร์ปิโดพุ่งไม่โดนบอลครับโดนคนครับเต็มเต็มเลย ฟาวครับ <laughs> นี่อาราบาใช่ไหม <laughs> หน้าเหมือนกับเวลเบกเลยมหาเทพแดน และจังหวะนี้ปั่นก้อยโอ้โหเสียบใต้คานครับครั้งนี้ไม่ลื่นนะครับ โอ้โหสตีเวนเจอราร์ดมีแซวด้วย <laughs> ครั้งนี้ไม่ลื่นนะครับ ยิงเสียบใต้คานอย่างหนักเลย เดวิดเบคแฮมแตะลอดขาแล้วปั่นนิ่มๆครับบอลกระดอนพื้นเข้าประตูไปอย่างเหนือครับ จังหวะแตะลอดขานะครับ ที่ผมมีวันนี้เพราะผมผ่านเมื่อวานมาก่อนใช่ครับถูกครับ แอสซิสต์สวยๆจัดๆครับนี่ปีเตอร์เช็คแอสซิสต์ให้กับแรดฟอร์ดครับ <laughs> นี่ปีเตอร์เช็คหรือว่าคาริอุสครับดูอะ โอ้จ่ายไปแล้วแรดฟอร์ดจิ้มครับเหมือน จังหวะที่โดนเบนเซม่าเลยนะ เบบี้โกโชเหนือครับตีลังกายิงฮะนี่เป็นจังหวะสุดท้ายของคลิปนี้นะฮะก็มีฮาบ้างมีสวยๆบ้างปนๆกันไปนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับลูกยิงสวยๆเหนือเหนือและจังหวะฮาๆที่ทุกคนได้รวบรวมส่งกันเข้ามาผ่านแชทแฟนเพจนะครับผมก็จะพยายามทยอยทำให้รับชมกันแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ